เสียงนินทาและเสียงสรรเสริญ มีทั้งตรงตามความจริง และไม่ตรงตามความจริง ความจริงซึ่งเจ้าตัวผู้เป็นบัณฑิต รู้ชัดอยู่แก่ใจตนเอง ไม่ว่าจะมีเสียงนินทาหรือไม่ บัณฑิตก็รู้แล้วว่า ตนเป็นเช่นที่ถูกนินทาหรือไม่ ผู้ที่รู้ตัวอยู่แล้วเหมือนผู้ระวังตัวอยู่ ตั้งหลักอยู่เมื่อถูกผลักหรือถูกชน ย่อมไม่เซหรือไม่ถลาล้มลุกคลุกคลาน และในทำนองเดียวกันไม่ว่าจะมีเสียงสรรเสริญหรือไม่ บัณฑิตก็รู้แล้วว่าตนเป็นอย่างไร แม้จะมีเสียงสรรเสริญถูกตรงหรือไม่ถูกตรงตามความจริง ที่ตนรู้แก่ใจตนเองแล้วเสียงสรรเสริญก็ไม่มีความหมาย ไม่มีผลกระทบกระเทือนใจ ดังที่ท่านกล่าวเป็นพุทธภาษิตว่า บัณฑิตย่อมไม่หวั่นไหว ในนินทาและสรรเสริญ